ครับวันนี้ก็มีโอกาสมาที่ ตลาดน้ำดำเนินนะครับเป็นตลาดเช้าตอนนี้ก็ผมมาประมาณสัก เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็บรรยากาศก็ เดิมๆอยู่นะครับผมก็มีเรือด้านล่างนะครับขออภัยนิดนึงกล้องยัง ไม่ smooth นะครับนี่ ครั้งแรกนะครับที่มาตลาดน้ำดำเนิน ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ฝั่งนี้จะค้าขายนะเดี๋ยวพาเดินดูข้างล่างนะครับ ผมอาจจะไม่คุ้นที่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามาครั้งแรกนะครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะมากครับมาถ่ายรูปถ่ายคลิปกัน เต็มไปหมดเลยนี่ดู บรรยากาศคลองนะครับ <coughs> ค้าขายโอมีงูด้วยเหรอด้านล่าง <coughs> เดี๋ยวลงไปเดินเลาะดูข้างล่างนะครับเห็นบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยนะตรงนี้ มันมีหลายฝั่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเต็มเลยฝั่งโน้นก็มีนะเดี๋ยวเขาไปถ่ายฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งโน้นนะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ เดี๋ยวขอลงดูด้านล่างนิดนึงนะครับ <coughs> เขาเอางูมาวางทำไมอะเนี่ยมันไม่หนีเหรอ อุ้ย ดีจะตกคลองซะละ เนี่ยดู มีงูเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศริมคลองนะครับ เอ่อเรือที่เห็นนี้คือเป็น เอ่อเรือเช่านะครับนักท่องเที่ยวเขาก็ ต้องเสียต้องเสียเงินนะครับคือเช่า เพื่อที่จะลง ล่องเรือตามคลองนี้เพื่อเอาบรรยากาศนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยทั้งเรือหางยาว ร้านข้างๆก็มีร้านขายของนะ ตลาดนี้มันมีเป็นตลาดเช้านะ ถ้าสายๆแล้วมันก็จะหยุด <coughs> อืมอืม ตลาดนี้มีมีมีถึงกี่โมงอะป้า
อ๋อวัน วันหยุดไม่มีทั้งวัน
อ๋อวัน
ธรรมดามีครึ่งวัน
อ๋อวันหยุดมีทั้งวันเนาะ <coughs> ตลาด <laughs> อันนี้ขายขนุน
อะไรเนี่ยมันมาอย่างนี้เนี่ย
อ๋อมีทั้งวันนะ อ๋อ อันนี้บะหมี่บะหมี่เกี๊ยว อันนี้บรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เขาเสียตังค์นะเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่นะ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะอยู่ริมๆแบบนี้นะ คือถ้าเป็น เรือที่ล่องอยู่ตรง แม่น้ำนี่ก็จะเป็น เรือนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะบรรยากาศก็อาจจะไม่ คึกคักสักเท่าไหร่นะจะจะดูแบบเงียบๆนิดหนึ่ง เขาขายผลไม้ฝั่งตามฝั่งอย่างนี้แหละ <coughs> ขออภัยนะครับอาจจะสลงเสลงนิดนึงเพราะว่าผมมาเช้านิดนึงแล้วง่วงนอนด้วย ค่าจอดรถด้านในนะครับก็สี่สิบบาทนะครับถ้า ท่านใด นำรถ ส่วนตัวมานะครับมีจอดฟรีก็อาจจะจอดไกลนิดนึงนะครับ โอ้อันนี้เขานั่ง โอ้ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นั่งทานกันตรงนี้เหรอ นี่ไง มี บะหมี่ น่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ขายแม่ค้าขายชามยังไงครับ ราคา
เอ่อแขกเหรอหรือว่า
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่าถามราคาก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ขายชามเท่าไหร่ครับ
เอ่อธรรมดา
อ๋ออ๋อ
สี่สิบพิเศษห้าสิบ
อ๋อธรรมดาสี่สิบครับก็ราคาปกติเนาะ ขอบคุณครับผมพอดีถ่ายคลิป <coughs> ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบนะครับนี่ ข้าวเหนียวมะม่วงเอา ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้องมากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะครับเพราะว่า เห็นเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยนะ เดี๋ยวนะ โอ้คึกคักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผม ถ่ายรูปนักศึกษา <laughs> บรรยากาศคึกคักนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็ขาย <laughs> อ๋อไอศครีมไอศครีมมะพร้าวนะครับ ไอศครีมห้าสิบบาทนะครับเนี่ยไอศครีมมะพร้าวนะครับ coconut ไอศครีมนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็จะซื้อของตามริมฝั่งอย่างนี้นะคือถ้าวันธรรมดาเขาก็คงไม่ให้เรือลงมาอย่างนี้ เขาเปิดเฉพาะวันนะครับเป็นวันเนี่ย ได้บรรยากาศเลยครับ ริมคลองเล็กๆไม่รู้เขาเช่าเรือยังไง เนี่ย เดี๋ยว นี่ <laughs> นักท่องเที่ยวก็มีความสุขนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายของนะครับนี่ ผมเห็นรู้สึกว่าจะมีก๋วยเตี๋ยวประเภทนี้อยู่ในริมคลองตรงนี้นะ เวลานั่งทานก็โต๊ะก็มีนะด้านบนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ ทานข้างบนหรือบางคนก็ ริมคลองนะครับเดี๋ยวเดินไปสุดๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเดินอีกที่หนึ่งนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะจริงๆ เนี่ย แสดงว่าธุรกิจแถวนี้น่าจะแบบรุ่งเรืองมาก คือ เอ่อเงินทองสะพัดนะครับเนี่ย โอ้โหเบียร์ก็ขาย <laughs> มีเบียร์ขายในน้ำด้วยนะครับ ตรงนั้นนะ มะพร้าวนะครับเป็นหลักๆเลยผมเห็นก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก
ใส่เครื่องในค่ะ
เดี๋ยวสั่งเส้นหมี่ต้มยำนะครับ เส้นหมี่ต้มยำ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับตอนแรกผมนึกว่าหมี่นะ เอ่อฝั่งนู้นก็เป็น ขนม ขนมเบื้องนะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับฝั่งนี้นะ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ ข้าวเหนียวมะม่วงชุดเท่าไหร่ครับ หกสิบบาทนะครับ หกสิบค่ะ แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยว บรรยากาศก็คึกคักน่าดูเลยนะครับนักท่องเที่ยวเต็มเลย